ตอนนี้ก็มาถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็อยู่โรงแรมเฮดิสตาแถวๆสนามบินนาริตะนะ ตอนนี้กำลังจะไปหาข้าวทานกันนะคะ ไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะผ่านตม.ถือกระเป๋าหลายใบมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหมีจะทานอะไรค่ะ หลังจากที่เรารอคิวมานานมากนะคะ วันนี้มากินราเมง คนเต็มร้านเลย มาช้าไปนิดนึง คนบอกว่าน่ากินมาก นี่สวัสดีวันที่2ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปที่ไหนนะแม่ ภูเขาฟูจิ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไป กินไข่ดำ
วันนี้เองยังไม่รู้เลย ก็ตอนนี้อากาศก็ร้อนมากนะคะ
โอวาคุดานิ
ก็ตอนนี้ก็รถติดมากด้วย เพราะว่าเป็นวันหยุดของคนญี่ปุ่นพอดี ก็มา แวะพักรถนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวถึงฟูจิแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ โอ้โห ลมแรงมาก นี่คืออะไรนะ
ดูโหนก
พิพิธภัณฑ์ไข่ดำค่ะ เรามาถึงแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พิพิธภัณฑ์ไข่ดำ
ไม่ใช่ หุบเขาโอวาคุดานิ
อ้าวเขาบอกให้กินไข่ดำไม่ใช่เหรอเดี๋ยวว่าพิพิธภัณฑ์ไข่ดำ
ก็มัน ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ค่ะมันเป็นหุบเขาโอวาคุดานิค่ะ
ตอนนี้ก็ได้กลิ่นกำมะถันแรงมากนะคะนึกว่าแม่ตด อันนี้คือบอกกำมะถันนะคะ กลิ่นตุมากตุจริง หลังจากที่ออกไปเที่ยวทั้งวันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงอีกโรงแรมหนึ่งแล้วนะคะ Sun Plaza Hotel ก็พอถึงเขาก็ให้รีบขึ้นมาเปลี่ยนชุดเป็นชุดยูกาตะอย่างนี้จะลงไปทานขาปูยักษ์กันนะคะนี่ ไม่รู้ผูกถูกหรือเปล่า ชุดเขาน่ารักมาก
ปูยักษ์ของเรามื้อนี้ ใหญ่ไหม น่าทานไหมคะ แล้วที่สำคัญเรายังมีน้ำจิ้มจากเมืองไทยมาด้วย
Morning ค่ะทุกคนเข้าสู่วันที่3แล้ว ในส่วนของชุดวันนี้นั้น ดูเป็นผู้เป็นคน ปกติอยู่บ้านก็จะเสื้อยืดกางเกงธรรมดานะคะโสมๆ plan วันนี้ก็จะไปที่ แถวฟูจินะคะ ไปดูดอกไม้แล้วก็ไปขึ้นภูเขาไฟฟูจิประมาณได้แค่ชั้น 5 ต่อจากนั้นก็น่าจะไปวัดอาซากุสะ แล้วก็สุดท้ายไปชินจูกุ ไปชอปปิ้ง เย้ ก็สายแล้วงั้นเดี๋ยวขอลงไปทานข้าวก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้อยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิชั้น 5 นะคะ
ค่ะ
เห็นไหม มีคนมาปีนเขาเยอะเลยที่เนี่ย ที่เขาถือ ไอ้อะไรนะ สกี ภูเขาไฟฟูจิก็จะอยู่ข้างด้านหลังนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นี่ หนาวมาก อากาศคือเย็นกว่าข้างล่างเยอะเลยนะคะ นี่ไงมีดังโง่ด้วย ได้กินแล้ว ดังโง่ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดเซนโซจินะคะแต่ว่ามาสายไปนิดนึงประตูวัดข้างในปิดแล้วนะเราก็อยู่ได้แค่ข้างนอกไหว้ศาลเจ้าเล็กๆอะไรไปนะคะก็ชินจูกุก็ไปไม่ทันแล้ววันนี้แต่ว่าจะไปชอปปิ้งแถวโรงแรมแทนนะคะก็ ตอนนี้ก็เริ่มหิวอีกแล้วนะแต่ว่าคงต้องไปหาอะไรทานที่โรงแรม รอคุณแม่ช็อปอยู่ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วช็อปเต็มที่ นี่ก็คือค่าเสียหายที่ได้มาทั้งหมดในวันนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะแบก ไปยังไงหมด ถุงละประมาณ5 กิโลเขาจะให้ขึ้นเครื่องหรือเปล่า จบทริปแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้กำลังจะกลับแล้ว ไม่อยากกลับเลยอะชอปปิ้งจนเพลิน โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย